สำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะมาแนะนำกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์นะคะ ของนักเรียนช่วงชั้นที่ 2 ก็คือในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะสำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นป .4 ถึงป .6 จะเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านระบบ Google Classroom นะคะ โดยเด็กๆจะได้เรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ 5 วิชาด้วยกันค่ะ อันได้แก่วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ และวิชาสังคมศึกษาค่ะ เด็กๆจะได้เข้าเรียนในห้องเรียน Google Classroom นะคะ ที่คุณครูได้ส่งเข้าไปในกลุ่มรายชั้นเรียนของนักเรียนนะคะ นอกจากนี้คุณครูยังได้โพสต์ลงในเพจของโรงเรียนวัดนาวง และ Facebook ของโรงเรียนวัดนาวงนะคะ เกี่ยวกับ การเข้าเรียนห้องเรียน ในระบบ Google Classroom ค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในกลุ่ม 5 วิชาหลักนะคะ โดยเมื่อเด็กๆเข้าไปศึกษาเรียนรู้ ในแต่ละรายวิชาแล้วเด็กๆจะได้ทำแบบฝึกหัดใบงาน ที่สอดคล้องการเรียนรู้ในระบบ Google Classroom นะคะ ซึ่งจะมีแบบฝึกหัดกิจกรรมต่างๆ ในห้องเรียน Google Classroom นั้นนะคะ ซึ่งเด็กๆจะสามารถส่งงานผ่านระบบ Google Classroom ได้เลยค่ะ ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ ในการเรียนออนไลน์ในครั้งนี้ค่ะ นอกจากนี้ถ้าใครมีคำถามก็สามารถถามในขณะที่เรียนในระบบ Google Classroom ได้เลย หรือจะเป็นการถามติดต่อผ่านไลน์ครูประจำชั้นได้เลยค่ะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ในผ่านระบบออนไลน์นะคะ ของโรงเรียนวัดนาวงศ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ